สวัสดีค่ะ Welcome to my channel ค่ะ Supranee Taylor Channel นะคะ วันนี้ปาก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ปาก็มีเมนูอาหารพื้นบ้านมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือแกงอ่อมไก่นั่นเองค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวบ้านเราค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เราก็ไปลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าเมนูแกงอ่อมไก่นี้จะแซ่บเวอร์ขนาดไหนค่ะ เราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตามปามาเลยนะคะ ก่อนอื่นปาก็จะใส่น้ำลงไปในหม้อก่อนนะคะ ใส่ไปพอประมาณก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องที่เราโขลกไว้นะคะนี่เครื่องที่ปาโขลกนี่ก็จะมีกระเทียมตะไคร้นะคะ แล้วก็ พริกค่ะ ปาจะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ใส่ ความเผ็ดนี้เราใส่ตามใจชอบได้นะคะ อันนี้ปาจะใส่หลายเม็ดหน่อยค่ะ ประมาณน่าจะ10 กว่าเม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าไก่นะคะมันเนาะ เราจะใส่ให้มันไม่มีกลิ่นคาว ก็ประมาณนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้เพราะหม้อน้อย เราก็จะคั่วพริกนะคะ จนมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ เราค่อยจะปาค่อยจะเอาไก่ใส่ แต่ปิดฝาก่อน จะต้มจนน้ำพริกน้ำตะไคร้ออก ก่อนแล้วค่อยเอาไก่ใส่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แต่ไม่ต้องไปคนหม้อนะคะ ก็ใส่แล้วก็ต้มเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคนแล้วมันจะมีกลิ่นคาว ไก่จะมีกลิ่นคาว เราก็ต้มไปก่อน ค่ะปาก็จะคั่วไก่จนสุกนะคะ พอคั่วไก่สุกแล้วเราค่อยมาปรุงกันค่ะ ก็ปิดไว้แบบนี้สักพักก่อนให้ไก่สุก เราไม่ต้องไปคนอะไรจนประมาณ5 นาทีค่ะ ก็คั่ว จนสุก หลังจากที่เราคั่วไก่จนสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาที ค่ะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ปาก็จะใส่น้ำปลาก่อนนะคะ ใส่น้ำปลา อาจจะไม่ใส่หมด เราก็กะเอานะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มมาแล้วมันจะแก้ยากค่ะ อันนี้ปาก็จะใส่ประมาณ น่าจะช้อนโต๊ะกว่าๆ 2ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ นี่น้ำปลาร้า แล้วก็ผงนัว ผงนัวก็ใส่ตามใจชอบนะคะ แต่ปาจะใส่ประมาณ ช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ปิดฝา ต้มต่อเลยนะคะ อันนี้ก็ต้มต่อจน เครื่องปรุงสุก แล้วเราค่อยมาใส่ผักกันค่ะ เรามารอดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักที่หลังค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ เราก็คั่วไปจนเครื่องปรุงสุกหอม ให้สุกนะคะ เราก็มาทยอยใส่เห็ดเลยค่ะ ใส่เครื่องที่เราใส่ผักนะคะ ใส่ผักก่อน นี้ปาก็จะใส่โคแจ๊ดนะคะ โคแจ๊ดก็คือบวบฝรั่งนะคะ เราใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ปาก็จะใส่ถั่วก่อน ใส่ผักที่มันสุกยากก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เห็ดนะคะ ใส่เห็ด อาจจะไม่ใส่หมดค่ะ เพราะว่าหม้อมันไม่ค่อยใหญ่ ใส่หมดเลย ก็ใส่เห็ด หลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำเลยนะคะ เติมน้ำเพิ่มค่ะ ประมาณนี้ ก็ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจะแบบน้ำเยอะไปไม่อร่อย เนี่ยค่ะ นี่เราก็ต้มต่อไปจน ผัก สุกนะคะ เกือบสุกนะคะ ต้มต่อไป นี่ค่ะ ปิดฝา ต้มต่อนะคะ หลังจากที่เราใส่ผักที่สุกยากก่อนแล้วนะคะ ก็ สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมา ทยอยใส่ผักที่ สุก ง่าย ไปตามสเต็ป <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็ไม่จะใส่ผัก ไปจะใส่ก้านผักชีก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย หอมค่ะ อันนี้จะเป็นก้านแล้วก็หอม ส่วนใบเดี๋ยวปาจะใส่ทีหลัง นี่ค่ะ ต้มแล้วก็ต้มต่อไปสักนาทีนะคะ ส่วน น้ำซุปก็ปาก็ชิมแล้วค่ะ อร่อยมากๆ เข้มข้นค่ะ แกงประมาณนี้กำลังดี แต่ปาลืมใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเกลือนิดนึง ลืมใส่ นะคะ เพิ่มความนัว ปิดฝาต่อนะคะ ต้มต่อค่ะ มาใส่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ใบของผักชีลาวมันจะสุกง่ายค่ะ เดี๋ยวเราต้ม หอมกับก้านผักชีก่อน สักประมาณสักนาทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูต่อ ค่ะ ขนาดใส่แค่ก้านนะเนี่ย หอมผักชีลาวมากค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็มาใส่ผักชีลาวกันเลยค่ะ ส่วนใบนะคะ หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ ปาไม่มีใบแมงลักนะคะ แต่ใส่แค่ผักชีลาวนี้ปาว่ามันก็สุดยอดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสเต็ปสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อร่อยตามใจปากเราเลยค่ะ แกงอ่อมง่ายๆ แต่จะหลายสเต็ปนิดนึง หลายขั้นตอนนิดนึง แต่อร่อยชัวร์ค่ะ at the end สุดท้าย เนี่ยค่ะ ก็ ใส่ไป เพราะว่าเดี๋ยวก็ยุบค่ะ เพราะว่า ใบผักชีลาวยุบ น้ำประมาณนี้กำลังดี เนี่ยค่ะ ปาก็จะเปิดไฟ ประมาณ2นาที ก็ ปิดแก๊สเลยค่ะ รอเสิร์ฟได้เลย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หอมมากๆ ปาชอบมากๆค่ะ แกงอ่อม ชอบกินผักชีลาวชอบมากๆ เนี่ยค่ะ ปาก็จะปิดฝาหม้อนะคะ ปาก็จะต้มไปสักประมาณ2นาทีค่ะ ปาก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็รอเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต้มต่อนะคะ เนี่ยค่ะ เรามารอดูตอนเสร็จกันเลยนะคะเพื่อนๆ ว่าจะเนี่ยค่ะ แกงอ่อมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน เนี่ยค่ะ ว้าว น่าทานมากๆค่ะ ดูสิ ปาลืมบอก เวลาปาแกงอ่อมนะคะ ปาชอบเอา ไก่ส่วนสะโพกนะคะ มาแกง ปาชอบ เนื้อมันจะ มันๆนิดนึง เนี่ยค่ะ อันนี้ปาก็ใส่แบบใส่ท่อนตะไคร้ เอ้ย ใส่ท่อนๆไปด้วย แต่เราก็ตักออกได้นะ เพราะมันท่อนใหญ่ น่าทานมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปาจะมาตักชิมเลย ว้าว อาหารจานโปรดปาเลยนะคะ แกงอ่อม เนี่ยค่ะ ก็มาตักชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ เอาไปชิม รสชาติไม่ต้องบอกเลยค่ะ อร่อยมาก กลมกล่อมแบบ ชอบมากๆ เนี่ยค่ะ ตักไปชิม หม้อนี้ก็ดีนะคะ ปาขอแนะนำด้วยค่ะ หม้อ ยี่ห้อเซวารอนนะคะ แบบ ทำกับข้าวได้แบบร้อนนานค่ะ ร้อนนานมาก เราต้มแล้วเราปิดแก๊สมันก็ยังร้อนระอุอยู่ เนี่ยค่ะ ปาแนะนำเลยนะคะ หม้อรุ่นนี้ค่ะ ใช้ดี ใช้ดีบอกต่อค่ะ แนะนำเลยค่ะ เซวารอนนะคะ เนี่ยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ แกงอ่อมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ ปาขอแนะนำนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาร้าพันท้ายนะคะ ใส่แกงอ่อมนี่อร่อยมากๆค่ะ อร่อยกลมกล่อม หอมกลมกล่อมค่ะ รสชาติ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ปาแนะนำเลยค่ะ แกงอ่อมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวปาจะมาชิมให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ มันหอมมากๆค่ะอันนี้เป็นเมนูโปรดปาเลยนะคะ ปาชอบเอาไก่ส่วนสะโพกนะคะติดหนังนะคะปาไม่เอาหนังออกนะคะอร่อย มาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ยังร้อนอยู่ <laughs> กินกับข้าวเหนียวอร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากๆฟินจนไม่อยากหยุดเลยล่ะค่ะ แต่มันร้อนอยู่ โอ้ร้อน อร่อยมากค่ะ ส่วนเห็ดปาก็จะใส่เป็น เบบี้เห็ดนะคะเอ้ยเรียกยังไงดีเห็ดเห็ดเป็นเห็ด ที่เป็นดอกตุมๆนะคะเนี่ยค่ะปาชอบไม่ต้องไปหั่นอะไรมากมายซื้อมาก็ล้างๆก็ใส่ได้เลยค่ะง่ายดีแล้วอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปาก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะพบกับ Supranee Taylor Channel ใหม่คลิปต่อๆไปนะคะฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะกริ๊งกริ๊งกริ๊ง <laughs> เป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ แล้วก็ คลิปนี้ปาก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย